เรามาทอดชะอมกันทุกคน ทอดชะอม ตีไข่ลงไป สามฟองเลยนะทุกคน ยายเอาสามฟองเลย แล้วก็ใส่น้ำปลา ใส่พริกไทย ใส่ชูรส ใส่ลงไป อยากกินอะไรก็ใส่ลงไป แล้วก็ โคเลโคเลโคเล โคเลโคเลโคเลให้ไข่มันแตกออกจากกันใช่ไหม อะไรอะดำๆ คืออะไร อ๋อพริกไทย แล้วก็ใส่ชะอมลงไป แล้วก็โคเลต่อ โคเลโคเลต่อนะทุกคน อ่า แล้วเดี๋ยวมาตั้งกระทะกันนะทุกคนนะ ยายก็ตั้งกระทะแล้วนะทุกคน ยายจะใส่เลยนะ ใส่เสร็จแล้วก็เบาไฟนะทุกคน ให้เขาค่อยๆสุก แล้วชะอมจะไม่อมน้ำมันนะ ถ้าใครมีกระทะเทฟลอนนะ ก็จะสวยงาม อันนี้ของยายก็กระทะเทฟลอนนะทุกคน แต่เทปมันร่อนไปหมดแล้ว เหลือแต่เหล็ก ทุกใบ กระทะเทฟลอนบ้านยายอะร่อนไปหมดทุกใบ เพราะยายเป็นคนใช้ของเป็นไงทุกคน เขาบอกไม่ให้ล้างตอนร้อนๆ ยายก็ล้างมันตอนร้อนๆน่ะ ด้วยความที่เคย เอาแล้วนะ ยายจะฝัดแล้วนะทุกคน นี่เป็นไงฝีมือการฝัดกระทะของยาย เหลืองแล้วนะทุกคนด้านหนึ่ง แล้วเดี๋ยวยายจะหรี่ไฟจะได้สุก อ่า จะได้สุกเสมอเสมอกัน สลับไปสลับมามันได้สุกทั่วๆกันนะทุกคน แล้วก็เดี๋ยวยายทำน้ำพริกน้ำพริกป่นนะ ไม่ได้ตำน้ำพริกปลาทูนะ เอ้ยไม่ไม่ได้ตำน้ำพริกกะปินะ ตำน้ำพริกไอเนี่ย ตำน้ำพริก ทำน้ำพริกป่นไม่ใช่น้ำพริกปลาทู เสร็จแล้วนะทุกคน ชะอมของยายก็สุกแล้ว อืม อืม สุกทั้งสองด้านแล้ว รสชาติอร่อยได้ที่ ยายก็เทลงจาน เรียบร้อย ชะอมของยาย เดี๋ยวยายพาไปดูชะอมที่ยายปลูก ยายปลูกใหม่ไว้สี่หลุม สวัสดีทุกคน เอ่อ ยายถือกล้องด้วยนะ แล้วก็สวัสดีไม่ถนัดก็ขอโทษขออภัยเด้อ เดี๋ยวยาย ยายทอดชะอมให้ ให้กินเสร็จแล้วนะ ยายจะพาไปดูชะอมที่ยายชำกิ่งไว้นะทุกคน ข้างหลังก็เป็นสถาปัตยกรรม ฝีมือหลานสาวนะทุกคน เขาทำอะไรเขาก็มาแปะไว้ข้างหลังเนี่ย ไปเราไปดูชะอมที่ยายปลูกกัน ไปเลย อันนี้ต้นที่สอง อันนี้ต้นที่สาม อันนี้กำลังเป็นตุ่มต้นที่สี่ มาทำน้ำปลาพริกป่นกันทุกคน ยายก็จะบีบมะนาวนะ ชะอมทอดกินกับน้ำพริกกะปิอร่อยนะทุกคน แต่ว่า ยายวันนี้ไม่อยากตำไง ขี้เกียจ อ่า ก็มาดูวิธีกินที่อร่อยได้เหมือนกัน ให้เพื่อนๆดู ก็จะมีน้ำปลานะ แล้วก็ มะนาว แล้วก็พริก แล้วก็ชูรสแค่นี้ทุกคนก็กินกับ กินกับชะอมทอดได้อร่อยเหมือนกันนะ ใครไม่เคยกินก็ลองดูนะอร่อยมากมาย ใครชอบน้ำตาลก็ใส่ไปนะแต่ยายไม่ชอบยายชอบเปรี้ยวๆเค็มๆ อร่อยเวอร์วังแค่นี้ก็อร่อยแล้วทุกคนกินกับชะอมทอด